ทุกท่านนะคะ อยู่กับท่านประเสริฐพอดีท่านรองนายก
สวัสดีครับท่าน รองนายกครับ
สวัสดีครับคุณเสิร์ช
ครับสวัสดี
ท่านท่านรองนายกอยู่ในโรงพยาบาลยังดียังไม่ยังไม่เจอฝุ่นเยอะนะ
อ่ะ
ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก
วันนี้ วันนี้มองข้างนอกไม่แทบไม่เห็นเลยฮะ
ค่ะ ใช่ มีแต่คนบอกว่าที่อยู่คอนโดข้างบนน่ะคือไม่เห็นเลยฝุ่นปิดหมด
โอ้
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะก็เลยเป็นเป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็จะต้องฝากทางท่านรองช่วยดูในเรื่องของฝุ่นที่มันแรงต่อเนื่องอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวทางเมื่อกี้ได้อยู่ที่ดาวอสเนี่ยก็ได้คุยกับทางรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการคุยกันในเรื่องของทางกลุ่มอาเซียนด้วยว่าจะขอความร่วมมือที่ย้ำย้ำมากขึ้นอะนะคะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆเคยขอความร่วมมือตั้งแต่ก่อนที่จะบินมาแล้วก่อนหน้านี้
ครับผม
แล้วเราก็ต้องคงต้องย้ำเรื่องนี้อีก เพราะว่าบางทีสั่งท็อปแล้วลงไปไม่ถึงอะนะคะ ต้องขอความร่วมมือเพิ่ม แล้วก็อาจจะต้องทำเหมือนน้ำท่วมอะค่ะท่านท่านรอง คือว่าต้องมีเร่งศูนย์ที่จะทำหน้าที่สื่อสารให้กับประชาชนนะคะ
ครับครับ
ก็ต้องมีศูนย์อันนั้น แล้วก็ต้องฝากท่านรองอยู่ในอำนาจของมหาดไทยอยู่แล้ว ต้องช่วยดูเรื่องนี้เพิ่มนิดนึงว่าต้องบอกมาตรการของประชาชนนะคะ
ครับผม
ว่าพอฝุ่นมันมาเยอะ เกินแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ไม่เป็นปัญหาครับ
นะคะ
ครับ
เรื่องของการปฏิบัติตัวก็ฝากสื่อสารนิดนึง แล้วก็จริงถ้าไม่งั้นก็ต้องติดต่อกัน เดี๋ยวช่วยช่วยกันสื่อสารด้วย แต่ว่าคงต้องออกจากทางมหาดไทยจะได้
ครับ
จะได้ดำเนินการต่อได้ค่ะ ทางท่านรองมีอะไรด้วยไหมคะ พร้อมกันสามคน
ขออนุญาตกลับเรียนรายงานนะครับ คือตอนนี้เนี่ยทาง ผู้ว่า